อืม
ถ้าจะเป็นทศกัณฐ์มี12มือบ่ ก็สิลุ่มกันมาเบิดเลยเนาะแกบักหอย
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ามาพ้อกับตุ๊กกับวลาคือเก้าค่ะทุกคนค่ะมาค่ะวันนี้ได้เหลาหอยปังใหญ่ค่ะพี่น้องจิ้มบักหอยคือเก่าแนวมัก อุ้ย อยากสิบอกว่ามื้อนี้ต้มโดนแน่นิดนึงเด้อพี่น้อง
มาครับ
หอยปังกรอบหวาน ตัวใหญ่ แม่ค่ะกระใจดีจะดี ส่วนสายแถมเท่านั้น ทั้งรสทั้งแถมพี่น้องคะ สั่งมาน้ำเพจ แซ่บไทยอีสานใครอยากกินก็ ไปตำเลยค่ะพี่น้องคะ ทักแชทไปเลย โอ้ย ยาวๆแบบนี้เลยอันข้างล่างใครไม่กินเอาออกได้นะคะแต่มันกินได้ค่ะ บ่ได้อีกแล้วบ่
บ่ได้อีกแล้ว
เธอแกะออกกี่ตัว
ตัวแรก
อ๋อ นึกว่ายังไม่ได้เลยแล้วแกะให้
ตัวแรกได้กินแล้วเต็มตัวเลย
ว้า มันนี่ต้มโดน ข้าแต่เห็ดหยังอยู่เด้อพี่น้อง นี่เหมือนมันติดต้มโดนแล้วมันสิติด
ไม่ได้เหมือนกันนะ
ได้เหมือนกันค่ะ
ไม่มาอีกแล้ว
หมูหอยกรอบหวานนี้ค่ะ จิ้มออกบ่ออกก็อยู่ที่ข้าวต้มนี่แหละ
ได้มาหน่อยนึงก็ยังดี
ถ้าจะเป็นทศกัณฐ์มี12มือบ่ ก็สิลุ่มกันมาเบิดเลยเนาะแต่บักหอย
มันจะลำบากตอนกินอ่ะดิ
บ่ <laughs> โมหูมือไดสปอน ถั่วพูสีม่วง ถั่วพูพันเอียงพี่น้อง บ่หูคือกันไผหูบอกแน่ค่ะถามแม่ค่ะเขาก็บอกว่าถั่วพู ก็คือกันกับถั่วพูเขียวล่ะ โอ้ย ตัวใหญ่มาก ทุกคน
น่ากินมากเลยครับเนี่ย
ตัวนี้ไม่ออก มะระเหนียวเหนียว ได้อีกแล้ว วันนี้ต้มแบบ ใส่น้ำนิดเดียว ปกติตุ๊กต้มแบบตุ๊กต้มน้ำท่วมเลย นี่ต้มแบบ โบราณโบราณสอนมา เอาท้ายออกหน่อยอู้นี่บะเนี่ยไข่พ่นพี่น้อง โอ้ย เก่งจังเลย <laughs> เจ้าแก๊บบอกหอยนะ เหมือนจะรวบพลังลมปานมาในโตเลยแบบ <laughs> ถอนหายใจ
มันต้องออกไงมันไม่ยอมออกสักที หมดแรงก่อน
หมดแรงก่อน นี่พอเธอเกลียวอย่างนี้ปุ๊บมันก็ออกตอนแรกฉันก็เหมือนฝืดๆอยู่นะแต่พอเกลียวปุ๊บมันก็
มา
เธอเอาฉันถ่ายตรงนี้ให้
แกะเป็นนะมันไม่แกะให้กินตั้งแต่ทีแรก
เขาบอกว่าผัวเป็นสร้างเท้านา ต้องดูแลเมียก็ต้องเฮ็ดให้เมียกิน เดี๋ยวก่อน มองพี่น้อง คนมันเก่งบ่ เป็นไงล่ะ
อืม
นี่ สิว่าเฮาต้มบักหอยบ่เป็นเฮ็ดบักหอยบ่ออกบ่ได้ใดนี่แต่เธอขวดแบบนี้มันก็ออกเป็นไงล่ะ พอ มันเค็งๆแล้วเจ้าก็ดึงนี่มันจังซี่มันก็นี่จะนี่ มือจะจังซี่จังซี่สิมือนี่ คลิปนี้ขออนุญาตตอนพญาลาเก็บหอยนี่แกะให้เบิ่ง นี่แหละ4 หาโตสุดท้ายเนี่ย
แกะให้กินแล้วก็จบแล้วเนี่ย
<laughs> อันสุดท้ายบ่ออก เอา
เนี่ย กินง่ายเลยครับเนี่ย
รสดีค่ะ เวลาต้มบ่ใส่น้ำอะ โตเพิ่นสิเป็นแบบนี้เนาะ มันบ่ค่อยอวบ มันบ่ตึง มันบ่ตรง เนี่ยทุกคนไข่เขาอย่างเงี้ยเนี่ย เนี่ยสินะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย บ่อนนี้ล่ะแซ่บ เบิดแล้วค่ะพี่น้องคะ กับเมนูเหลาหอยปังโตใหญ่แซ่บๆ มื้อนี้อาจจะต้มโดนไปแน่เนาะ มันก็เลยอยากจะติดๆนะ จะหดๆนะพี่น้อง บักหอยมันก็เลยบ่ค่อยตรงเนาะ
ไม่ค่อยอวบ ไม่ค่อยเต่งตึง
ปกติตุ๊กสิต้มแค่ 2 นาทีพี่น้อง แต่อันนี้ปาไป 5 นาทีเลย ก็เลยกลายเป็นสภาพแบบนี้ แต่กะแซ่บคือเก่า ตุ๊กว่ากะแซ่บไปอีกแบบนะคะพี่น้อง ก็บ่เหนียว เกือบเหนียวอยู่ แต่ก็บ่เหนียว เอาละค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าไผมักเมนูนี้เนาะ มักคลิปนี้ ตุ๊กกะบ่ละ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้เฮาสองคน จังใดก็เข้ามารับชมหลายๆ ไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ